Gary McKinnon ตามล่าหามนุษย์ต่างดาวและ ยู เอฟ โอ ด้วยการเจาะข้อมูลทะลุทะลวงเข้าสู่นาซาและเพนตากอน แต่ตอนนี้กลายเป็นผู้ก่อการร้ายทำลายความมั่นคงแห่งสหรัฐไปแล้ว โปรแกรมเมอร์เตะฝุ่นบนเกาะอังกฤษ ถูกสหรัฐตั้งข้อหาก่อการร้าย หลังจากใช้คอมพิวเตอร์บ้านๆล้วงข้อมูลทั้งเพนตากอนและนาซาทะลุทะลวง อ้างแค่อยากรู้ว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือไม่ และอยากเห็นเทคโนโลยีนอกโลกที่กลาโหมสหรัฐซ่อนอยู่ นับได้ว่าเป็นการแฮ็กข้อมูลที่ล้วงลึกที่สุดเท่าที่มีแฮกเกอร์เคยทำมา สำหรับสหรัฐอเมริกาแล้ว โปรแกรมเมอร์ตกงานชาวอังกฤษวัย สามสิบเก้า ปี อย่างแกรี่ แม็กคินนอน กลับกลายเป็นชายที่อันตรายอย่างยิ่งต่อความมั่นคงแห่งชาติ เพราะเขาคือแฮกเกอร์ที่สามารถเจาะเข้าสู่ฐานข้อมูลทางการทหารของสหรัฐทุกเหล่าทัพ และแถมด้วยองค์การอวกาศอันเป็นความลับสุดยอดได้อยู่เนืองๆ และนับเป็นการพลาดท่าต่อแฮกเกอร์ที่มากที่สุดของเพนตากอน แมคคินนอน ขณะนี้กลายเป็นผู้ต้องหาตัวฉกาจ เปิดเผยว่าเขาใช้เพียงแค่เครื่องคอมพิวเตอร์ธรรมดาธรรมดา เพื่อเสาะหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการมีอยู่จริงของมนุษย์ต่างดาว และวัตถุประหลาดจากนอกโลกอย่าง ยู เอฟ โอ แต่ระหว่างสองปีที่เขากำลังค้นหาข้อมูลดังกล่าว แมคคินนอน เกิดเจาะทะลุทะลวงเข้าสู่คอมพิวเตอร์ของเพนตากอน กระทรวงกลาโหมของสหรัฐ รวมถึงองค์การบริหารการบินอวกาศสหรัฐ นาซา ทั้งนี้ทางการสหรัฐแจ้งว่า แมคคินนอน สร้างความเสียหายถึง เจ็ดแสนล้านเหรียญ อีกทั้งยังทำให้ระบบป้องกันที่สำคัญที่สุดเกิดเดี้ยงขึ้นชั่วคราว แม้ว่าจะมีการปรับปรุงและป้องกันหลังเกิดเหตุการณ์ สิบเอ็ด กันยาไปแล้ว อย่างไรก็ดีโปรแกรมเมอร์เตะฝุ่นผู้นี้ได้รับการร้องขอจากรัฐบาลให้มีการส่งตัวตามระเบียบการส่งผู้ร้ายข้ามแดน และถ้าสอบสวนพบความผิดจริงตามข้อกล่าวหา แมคคินนอนจะได้รับโทษจำคุก เจ็ดสิบ ปี และปรับอีกมากกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านเหรียญ ซึ่งทางทนายความของแฮกเกอร์หนุ่มอยากให้มีการพิจารณาคดีเสียที่อังกฤษ เพราะหวั่นวิตกเป็นอย่างยิ่งว่าลูกความของเขาอาจจะถูกสั่งขังในเรือนจำที่อ่าวกวนตานาโมอันเลื่องชื่อ ย้อนไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว แมคคินนอนเริ่มฝึกวิชาแฮกเกอร์ โดยใช้เพียงใช้หนังสือ คู่มือแฮกเกอร์ เป็นจุดเริ่มต้นในการสอดแนมเข้าสู่เครือข่าย จนกระทั่งช่วงปี สองพัน สองพันหนึ่ง เขาได้ลองใช้คอมพิวเตอร์จากบ้านที่เมืองฮอร์ซี่ ทางเหนือของกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เจาะเข้าฐานข้อมูลของรัฐบาลและทหารสหรัฐ ด้วยโมเด็ม ห้าสิบหก เค จุดประสงค์หลักของผมก็แค่ต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ และเทคโนโลยีที่แอบซ่อนอยู่ แมคคินนอนกล่าว อีกทั้งยืนยันหนักแน่นว่า เขาไม่ได้สร้างความเสียหายใด ๆ ให้แก่ระบบของเพนตากอนตามที่รัฐบาลสหรัฐกล่าวอ้าง เพียงแค่เข้าไปหาข้อมูลที่ทางสหรัฐปิดบังเอาไว้เท่านั้นเอง แม้จะกลายเป็นผู้ต้องหาแล้ว แต่แมคคินนอนก็อดโอ่ไม่ได้ว่า การเจาะเข้าฐานข้อมูลของเพนตากอนนั้นไม่ยากเลย แม้กระทั่งมือใหม่หัดแฮ็กก็น่าจะทำได้ เขาใช้ชื่อในการแฮ็กว่าโซโล และเมื่อเจาะเข้าไปถึงฐานข้อมูลแล้ว กลับพบว่าระบบรักษาความปลอดภัยสุดยอดของสหรัฐนั้น ใช้โปรแกรม Windows ของ Microsoft ที่ไม่มีความปลอดภัยเอาเสียเลย อีกทั้งยังไม่มีการใช้พาสเวิร์ดป้องกันแต่อย่างใด จากนั้นผมก็แค่ไปซื้อซอฟต์แวร์ที่วางขายอยู่ตามท้องตลาด และนำมาใช้สแกนหาเน็ตเวิร์กขนาดใหญ่อย่างของทหาร เพื่อหาข้อมูลที่อาจจะเชื่อมโยงกับ ยู เอฟ โอ แมคคินนอนอธิบาย ถึงขนาดเจาะเข้าฐานข้อมูลของเพนตากอนได้แล้วนั้น แน่นอนว่าแมคคินนอนย่อมเจอของดีเป็นแน่แท้ ซึ่งเขาเผยว่าได้ทะลุทะลวงไปจนพบโครงการที่นำเทคโนโลยีจากมนุษย์ต่างดาวมาใช้จริง อีกทั้งเขายังพบข้อมูลนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งของนาซาที่รายงานว่า ศูนย์อวกาศจอห์นสันมีอุปกรณ์บันทึกภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูง เอาไว้คอยจับภาพ ยู เอฟ โอ หลังจากพบร่องรอยบนท้องฟ้า ซึ่งแมคคินนอนก็จัดการล้วงข้อมูลเป็นที่เรียบร้อย สิ่งที่ผมเห็นน่าจะเป็นดาวเทียมหรือไม่ก็ยานอวกาศ แต่รูปลักษณ์แบบนั้นไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน อีกทั้งไม่มีรอยต่อของวัตถุหรือหมุดยึดตัววัตถุ มันเหมือนกับชิ้นเหล็กท่อนใหญ่ที่ไม่มีตำหนิใด ๆ เลย และน่าจะอยู่ใต้ผืนโลก แมคคินนอนพยายามอธิบายสิ่งที่เขาเห็นหลังจากแฮ็กข้อมูลของนาซา แม้ว่าเรื่องราวของแมคคินนอนอาจจะเหมือนภาพยนตร์ แต่ความผิดที่เขาจะได้รับจากการกระทำครั้งนี้นั้นนับว่ารุนแรงเอาการ แต่แมคคินนอนก็โต้ว่า เขาเพียงแค่เป็นเหยื่อในการเชือดไก่ให้ลิงดู โดยทางสหรัฐต้องการกำราบผู้ที่คิดจะลักลอบเจาะเข้าฐานข้อมูลคนอื่น ๆ แต่แท้จริงแล้วทางการสหรัฐน่าจะแก้ไขระบบรักษาความปลอดภัยของตัวเองมากกว่า ตอนนี้ผมถูกกระทำเหมือนกับผู้ก่อการร้าย แมคคินนอนกล่าว และเขาจะต้องถูกส่งตัวในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนสู่สหรัฐ เพื่อขึ้นพิจารณาคดีในวันที่ สิบ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ แต่แฮกเกอร์ผู้อ้างว่าทำไปเพราะตามล่าหาร่องรอยมนุษย์ต่างดาว ก็สัญญาแก่บรรดาผู้สื่อข่าวว่า ไม่ว่าผลตัดสินจะออกมาอย่างไร เขายังมีเรื่องราวลับๆมากมาย ทั้งในนาซาและเพนตากอน พร้อมจะเล่าสู่กันฟังในเร็วๆนี้ Gary McKinnon เกิดเดือนกุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยเก้า เป็นผู้ดูแลระบบและแฮกเกอร์ชาวสกอตแลนด์ ซึ่งถูกอัยการสหรัฐกล่าวหาในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ว่าก่อการแฮกคอมพิวเตอร์ทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดตลอดกาล แมคคินนอนกล่าวว่าเขากำลังมองหาหลักฐานการปราบปรามพลังงานฟรี และการปกปิดกิจกรรม ยู เอฟ โอ และเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่อาจเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากกระบวนการทางกฎหมายหลายคดีในสหราชอาณาจักร เทเรซาเมย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้น ได้ระงับการส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐอเมริกา ชีวิตช่วงแรก แมคคินนอนเกิดในเดือนกุมภาพันธ์ในปี พศ สองพันห้าร้อยเก้า ที่เมืองกลาสโกว์ ประเทศสกอตแลนด์ เขาเริ่มสนใจคอมพิวเตอร์ตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี เมื่อเขาได้รับเครื่องเล่นเกม Atari สี่ร้อย อาชญากรรมที่ถูกกล่าวหา รัฐบาลสหรัฐกล่าวหาว่าแมคคินนอนแฮกเข้าไปในคอมพิวเตอร์ของกองทัพสหรัฐและนาซาจำนวน เก้าสิบเจ็ด เครื่อง ในช่วงเวลา สิบสาม เดือน ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงมีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่บ้านของป้าของแฟนสาวของเขาในลอนดอน โดยใช้ชื่อว่าโซโล เจ้าหน้าที่สหรัฐระบุว่าเขาลบไฟล์สำคัญออกจากระบบปฏิบัติการ ซึ่งส่งผลให้เครือข่ายคอมพิวเตอร์ สองพัน เครื่องของกองทัพบกสหรัฐ ในเขตทหารวอชิงตัน หรือ Military District of Washington ระงับการใช้งานเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ แมคคินนอนยังถูกกล่าวหาว่า โพสต์ประกาศบนเว็บไซต์ของกองทัพว่า ระบบรักษาความปลอดภัยของท่านห่วยแตก หลังจากเหตุการณ์โจมตี สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เขาถูกกล่าวหาว่าลบบันทึกอาวุธที่สถานีอาวุธกองทัพเรือเออร์ทำให้เครือข่ายคอมพิวเตอร์ สามร้อย เครื่องของสถานีเสียหาย และทำให้การส่งมอบอาวุธ ยุทโธปกรณ์ให้กับกองเรือแอตแลนติกของกองทัพเรือสหรัฐเป็นอัมพาต แมคคินนอนยังถูกกล่าวหาว่าคัดลอกข้อมูล ไฟล์บัญชี และรหัสผ่านไปยังคอมพิวเตอร์ของเขาเอง เจ้าหน้าที่สหรัฐระบุว่า การใช้จ่ายในการติดตามและแก้ปัญหาที่เขาก่อขึ้นนั้น สูงกว่า เจ็ดแสน ดอลลาร์สหรัฐ แม้จะไม่ยอมรับว่าเป็นหลักฐานการทำลายล้าง แมคคินนอนยอมรับว่าได้ทิ้งภัยคุกคามไว้ในคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง นโยบายต่างประเทศของสหรัฐปัจจุบันเปรียบเสมือนการก่อการร้ายที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล การที่มาตรการรักษาความปลอดภัยครั้งใหญ่ ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนปีที่แล้วนั้นไม่ใช่เรื่องผิดพลาด ผมทำงานคนเดียว ผมจะยังคงสร้างความปั่นป่วนในระดับที่สูงที่สุดต่อไป เจ้าหน้าที่สหรัฐระบุว่า แมคคินนอนกำลังพยายามลดความสำคัญของการกระทำของตัวเอง ทหารชั้นผู้ใหญ่ประจำกระทรวงกลาโหม กล่าวกับ The Sunday Telegraph ว่า นโยบายของสหรัฐคือการต่อสู้กับการโจมตีเหล่านี้อย่างเข้มข้นที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผลจากการกระทำของนายแมคคินนอนทำให้เราเสียหายอย่างมาก นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่ไม่มีพิษมีภัย เขาจงใจสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อคอมพิวเตอร์ของกองทัพและนาซาและทิ้งข้อความไร้สาระและต่อต้านอเมริกาไว้ หลักฐานทั้งหมดชี้ว่ามีคนกำลังวางแผนโจมตีระบบคอมพิวเตอร์ของสหรัฐอย่างร้ายแรง การจับกุมและการดำเนินคดีทางกฎหมาย แมคคินนอนได้รับการสอบสวนโดยตำรวจอังกฤษเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตามคำร้องของสหรัฐอเมริกา เขาได้รับการสอบสวนอีกครั้งในวันที่ แปด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คราวนี้โดยหน่วยอาชญากรรมไฮเทคแห่งอังกฤษ หรือ เอ็น เอช ที ซี ยู ในเดือนพฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แมคคินนอนถูกฟ้องโดยคณะลูกขุนใหญ่ของรัฐบาลกลาง ในเขตตะวันออกของรัฐเวอร์จิเนีย คำฟ้องประกอบด้วยข้อหาอาชญากรรมที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เจ็ด กระทง ซึ่งแต่ละกระทงมีโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี กระบวนการส่งผู้ร้ายข้ามแดน แมคคินนอนยังคงได้รับอิสระโดยไม่มีข้อจำกัดเป็นเวลา สาม ปี จนกระทั่งเดือนมิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนกระทั่งหลังจากที่สหราชอาณาจักรประกาศใช้พระราชบัญญัติส่งผู้ร้ายข้ามแดน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งบังคับใช้สนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กับสหรัฐอเมริกา โดยที่สหรัฐอเมริกาไม่จำเป็นต้องนำเสนอหลักฐานที่โต้แย้งได้ มีข้อตกลงกันว่า เขาต้องเซ็นชื่อที่สถานีตำรวจท้องถิ่นทุกเย็น และต้องอยู่ที่บ้านของเขาในเวลากลางคืน หากถูกส่งตัวไปยังสหรัฐอเมริกา และถูกตั้งข้อหา แมคคินนอนอาจมีโทษจำคุกสูงถึง เจ็ดสิบ ปี เขายังแสดงความกังวลว่าเขาอาจถูกส่งไปยังอ่าวกวนตานาโมด้วย
การอุทธรณ์ต่อสภาขุนนาง เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทนายความของแมคคินนอนได้เป็นตัวแทนของสภาขุนนาง โดยแจ้งต่อสภาขุนนางว่า อัยการกล่าวว่า แมคคินนอนอาจต้องโทษจำคุก แปดถึงสิบ ปีต่อคดี หากเขาโต้แย้งข้อกล่าวหา มีทั้งหมด เจ็ด คดี โดยไม่มีโอกาสได้กลับประเทศ แต่อาจต้องโทษจำคุกเพียง สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบหก เดือน หากเขาให้ความร่วมมือและเดินทางไปสหรัฐอเมริกาโดยสมัครใจ การต่อรองรับสารภาพแบบสหรัฐอเมริกา ไม่ถือเป็นส่วนหนึ่งของหลักนิติศาสตร์อังกฤษ แม้ว่าการลดโทษลงหนึ่งในสามสำหรับจำเลยที่รับสารภาพ จะถือเป็นแนวปฏิบัติมาตรฐาน ทนายความของแมคคินนอนกล่าวว่า Law Lords สามารถปฏิเสธการส่งผู้ร้ายข้ามแดนได้ หากมีการใช้กระบวนการในทางที่ผิด หากสหรัฐอเมริกาต้องการใช้กระบวนการของศาลอังกฤษ เพื่อรับรองการส่งผู้ร้ายข้ามแดนที่ถูกกล่าวหา พวกเขาก็ต้องปฏิบัติตามกฎของเรา สภาขุนนางปฏิเสธข้อโต้แย้งนี้ โดยคำพิพากษาหลักระบุว่า ความแตกต่างระหว่างระบบของอเมริกาและระบบของเรา อาจไม่ชัดเจนเท่าที่ข้อโต้แย้งของแมคคินนอนชี้ให้เห็น และกระบวนการส่งผู้ร้ายข้ามแดน ควรรองรับความแตกต่างทางกฎหมายและวัฒนธรรม ระหว่างระบบกฎหมายของรัฐมิตรต่างประเทศจำนวนมาก ที่สหราชอาณาจักรได้ทำข้อตกลงการส่งผู้ร้ายข้ามแดนซึ่งกันและกัน การอุทธรณ์เพิ่มเติม แมคคินนอนได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลยุโรปสิทธิมนุษยชน ซึ่งได้มีคำสั่งห้ามการส่งผู้ร้ายข้ามแดน เป็นการชั่วคราว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แมคคินนอนได้รับอนุญาตจากศาลสูง ให้ยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่ เกี่ยวกับการส่งผู้ร้ายข้ามแดนของเขา เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศาลสูงประกาศว่า แมคคินนอนแพ้การอุทธรณ์นี้ ในเดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กอร์ดอน บราวน์ พยายามเจรจาต่อรองข้อตกลง เพื่อให้แมคคินนอนสามารถเข้ารับโทษใดก็ตามที่เขาอาจจะได้รับในสหรัฐอเมริกาได้ในสหราชอาณาจักร ข้อตกลงนี้ถูกปฏิเสธโดยรัฐบาลสหรัฐอเมริกา รัฐบาลอังกฤษระงับการส่งผู้ร้ายข้ามแดน เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เทริซา เมย์ ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ประกาศต่อสภาสามัญชนว่า การส่งผู้ร้ายข้ามแดนถูกระงับ โดยกล่าวว่า นายแมคคินนอนถูกกล่าวหาว่าก่ออาชญากรรมร้ายแรง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาป่วยหนัก เขาเป็นโรคแอสเปอร์เกอร์ และเป็นโรคซึมเศร้า การส่งตัวนายแมคคินนอนข้ามแดน จะมีความเสี่ยงสูงมากที่เขาจะฆ่าตัวตาย ซึ่งการตัดสินส่งผู้ร้ายข้ามแดนนั้น ขัดต่อสิทธิมนุษยชนของนายแมคคินนอน เธอระบุว่า ผู้อำนวยการสำนักงานอัยการสูงสุด หรือ ดี พี พี จะพิจารณาว่าแมคคินนอนควรขึ้นศาลในอังกฤษหรือไม่ เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม เคียร์ สตาร์เมอร์ ผู้อำนวยการสำนักงานอัยการสูงสุด และมาร์ค โรรี ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้ประกาศว่าแมคคินนอนจะไม่ถูกดำเนินคดีในอังกฤษ เนื่องจากมีปัญหาในการดำเนินคดีกับเขา และมีแนวโน้มว่าเขาจะพ้นข้อกล่าวหาใดๆก็ตาม การพิจารณาคดีซ้ำ ในเดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผู้พิพากษามิตติ้ง ได้อนุญาตให้แมคคินนอน ทบทวนคำตัดสินของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อลัน จอห์นสัน ที่อนุญาตให้ส่งตัวแมคคินนอนข้ามแดนอีกครั้ง มิตติ้งได้แยกสองประเด็นที่ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ ประการแรกคือความเห็นของจิตแพทย์เจเรมีเทิร์ก ว่าแมคคินนอนจะฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน หากถูกส่งตัวข้ามแดน หมายความว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ต้องปฏิเสธการส่งตัวข้ามแดน ตามมาตรา หก แห่งพระราชบัญญัติสิทธิมนุษยชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ไม่ทำให้กฎหมายประเทศไม่สอดคล้องกับสิทธิตามอนุสัญญาหรือไม่ หรือความเห็นของเทิร์กเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยพื้นฐานต่อสถานการณ์ที่ศาลเคยพิจารณาและวินิจฉัยไว้แล้วหรือไม่ มิตติ้ง วินิจฉัยว่า หากคำตอบของทั้งสองคำถามคือ ใช่ ก็เป็นไปได้ว่าการอนุญาตให้ส่งตัวข้ามแดนจะผิดกฎหมาย การให้การสนับสนุนแมคคินนอน ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมาชิกรัฐสภาอังกฤษจำนวน แปดสิบ คน ได้ลงนามในญัตติ Early Day Motion เรียกร้องให้มีการรับโทษจำคุกใดๆก็ตามที่ศาลอเมริกันกำหนดไว้ในเรือนจำในอังกฤษ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลายคนลงมติในรัฐสภาไม่เห็นด้วย กับการทบทวนสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดน ในเดือนพฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วงดนตรีร็อกแมริเลียน ได้ประกาศว่าพร้อมจะเข้าร่วมคอนเสิร์ตการกุศล เพื่อให้การสนับสนุนการต่อสู้ของแมคคินนอน เพื่อหลีกเลี่ยงการส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐอเมริกา ผู้จัดงานที่วางแผนไว้คือรอส เฮมเวิร์ดส์ พิธีกรรายการวิทยุอังกฤษคนหนึ่ง ยังไม่ได้กำหนดวันขึ้นณพฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บุคคลสำคัญจำนวนมากได้ให้การสนับสนุนรวมทั้งสติง ทรูดี้ สไตเลอร์ จูลี่ คริสตี้ เดวิด กิลมอร์ เกรแฮม เนช เพเตอร์ กาเบรียล เดอะปรายคิมเมอร์ส บ๊อบ เกลดอฟ คริสซี่ ไฮ เดวิด แคเมรอน บอริส จอห์นสัน สตีเฟน ฟราย และเทอร์รี่ เวด ต่างก็เสนอว่าอย่างน้อย เขาก็ควรได้รับการพิจารณาคดีในอังกฤษ ในเดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หนังสือพิมพ์ The Herald ของเมืองกลาสโกว์รายงานว่า ลุคเฮอรอน ผู้ประกอบการชาวสกอตแลนด์ จะจ่ายเงิน หนึ่งแสน ปอนด์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายทางกฎหมายของแมคคินนอน ในกรณีที่เขาถูกส่งตัวไปยังสหรัฐอเมริกา ในบทความเพิ่มเติมใน The Herald โจเซฟ กูไทส์ จูเนียร์ อดีตเจ้าหน้าที่พิเศษอาวุโสประจำสำนักงานผู้ตรวจการนาซาได้แสดงการสนับสนุนแมคคินนอน กูไทส์ ซึ่งเป็นทนายความคดีอาญาชาวอเมริกัน และอดีตคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านกระบวนการยุติธรรมทางอาญาของรัฐเท็กซัส ว่าด้วยผู้กระทำผิดที่มีความบกพร่องทางการแพทย์ และทางจิต กล่าวว่าเขากังวลว่า Gary McKinnon จะไม่ได้รับความยุติธรรมในสหรัฐอเมริกา เพราะระบบความยุติธรรมของอเมริกา เพิกเฉยต่อความต้องการของผู้ป่วยทางจิต เว็บไซต์และสื่อสิ่งพิมพ์ทั่วสหราชอาณาจักรต่างวิพากษ์วิจารณ์การส่งผู้ร้ายข้ามแดน จานิส ชาร์ป มารดาของแมคคินนอน ลงสมัครเป็นอิสระในการเลือกตั้งทั่วไปปี สองพันสิบ ที่เมืองแบล็กเบิร์น เพื่อประท้วงแจ็คสตรอ สสพรรคแรงงาน ซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เมื่อมีการตกลงสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนการตกลงไว้ เธอจบเป็นอันดับสุดท้ายของผู้แข่งขันทั้งหมด แปด คน ด้วยคะแนน ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ทอม แบรดบี บรรณาธิการการเมืองของ ไอ ที เอ็น ได้ยกประเด็นของ Gary McKinnon ขึ้นพูดกับประธานาธิบดีโอบามา และนายกรัฐมนตรีเดวิด คาเมรอน ในงานแถลงข่าวร่วมกันที่ทำเนียบขาว ซึ่งคาเมรอนได้ตอบว่า ทั้งสองได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว และกำลังดำเนินการหาวิธีแก้ไขปัญหาที่เหมาะสม แถลงการต่อสื่อมวลชน แมคคินนอนยอมรับในแถลงการสาธารณะหลายครั้ง ว่าเขาได้เข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ในสหรัฐอเมริกา โดยไม่ได้รับอนุญาต รวมทั้งระบบที่ถูกกล่าวถึงในคำฟ้องของสหรัฐ เขาระบุว่า แรงจูงใจของเขา ซึ่งได้รับจากแถลงการต่อสโมสรนักข่าววอชิงตัน เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยโครงการเปิดเผยข้อมูล ก็คือ การค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ เทคโนโลยีต้านทานความโน้มถ่วง และการปราบปรามพลังงานฟรี ซึ่งเขาระบุว่า ทั้งหมดนี้ได้ถูกพิสูจน์แล้วด้วยการกระทำของเขา ในการสัมภาษณ์ทางโทรทัศน์ในรายการคลิปของ บี บี ซี เขาได้กล่าวถึงโครงการเปิดเผยข้อมูลว่า พวกเขาเป็นผู้ที่น่าเชื่อถือและน่าไว้วางใจมาก ทุกคนยืนยันว่ามีเทคโนโลยี ยู เอฟ โอ
มีกลไกต้านแรงโน้มถ่วง มีพลังงานฟรีและมีต้นกำเนิดมาจากนอกโลกแล้ว และพวกเขาได้ยึดยานอวกาศและทำการวิศวกรรมผดขับหมวยย่าย เขากล่าวว่าเขาได้ตรวจสอบคำกล่าวอ้างของผู้เชี่ยวชาญภาพถ่ายของนาซาว่า ที่อาคาร แปด ของศูนย์อวกาศจอห์นสัน มีการทำความสะอาดหลักฐานเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ อย่างสม่ำเสมอ และยืนยันข้ออ้างนี้ โดยการเปรียบเทียบภาพต้นฉบับกับภาพที่ประมวลผลแล้ว เขาบอกว่าได้ดูภาพรายละเอียดของสิ่งที่ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ และรูปร่างคล้ายซิก้าลอยอยู่บนซีกโลกเหนือแล้ว แต่ขณะนั้นเขาคิดว่าการชมของเขาจะไม่ถูกรบกวนเนื่องจากเป็นช่วงเวลาดังกล่าว เขาจึงไม่ได้คิดว่าจะบันทึกภาพนั้น ด้วยฟังก์ชันจับภาพหน้าจอในซอฟต์แวร์ ณ จุดที่การเชื่อมต่อของเขาถูกตัดขาด